ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ระดับบัณฑิตศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีที่ทุกท่านได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองสู่ความเป็นมืออาชีพด้านการศึกษา ตลอดเวลาที่ผ่านมาวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาด้านการจัดการมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่น มุ่งเน้นพัฒนาการสร้างประสบการณ์และการเรียนรู้ที่แตกต่างภายใต้แนวคิด เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริง ได้รับเกียรติจากวิทยากรชั้นนำ เช่น ดอกเตอร์กมลลอดคล้ายสมาชิกวุฒิสภา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พลพีทุมมาพันธ์รองเลขาธิการคุรุสภา สำหรับผู้ที่มุ่งมั่นสู่เส้นทางวิชาชีพครู วิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ภายใต้แนวคิดสร้างมืออาชีพด้วยมืออาชีพ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อมรวรรณ วีระธรรมโม เลขาธิการคุรุสภา นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว วิทยาลัยยังได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาการเขียนเค้าโครงวิทยานิพนธ์และสาระนิพนธ์ กิจกรรมพัฒนาบุคลิกภาพผู้บริหารสถานศึกษาในอนาคต รวมถึงการนิเทศติดตามการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อให้ทุกคนพร้อมสำหรับการปฏิบัติจริง และเพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้เรามีโครงการศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ เช่นโรงเรียนมุกดาลัยจังหวัดมุกดาหาร มหาวิทยาลัยคุนหมิง University ประเทศจีน เว Industrial College เมืองเว ประเทศเวียดนาม และ เอฟ ที พี Education กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากแหล่งการศึกษาจริง เชื่อมโยงทฤษฎีกับการปฏิบัติ นอกจากนี้ยังได้มีการสร้างเครือข่ายทางวิชาการผ่านพิธีลงนามความร่วมมือกับสมาคมผู้บริหารโรงเรียน มัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย และหน่วยงานทางการศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า สิบเก้า จังหวัด พร้อมกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมอง และถอดบทเรียนจากผู้บริหารการศึกษาตัวจริง สุดท้ายนี้ทุกเส้นทางจะจบลงด้วยความภาคภูมิใจ ผ่านพิธีวันเกียรติยศ พิธีสวมครุย และพิธีประสาทปริญญาบัตรเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของทุกท่าน และอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจคือ บัณฑิตของเราสามารถสอบบรรจุ และดำรงตำแหน่งในสายงานการศึกษาทั้งครู ผู้บริหารสถานศึกษา และรองผู้บริหารสถานศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด กว่า สามสิบ คน นี่คือก้าวแรกสู่การเป็นผู้นำทางวิชาการ ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ และเราภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของท่าน ขอต้อนรับทุกท่าน สู่ครอบครัวแห่งการเรียนรู้ วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาด้านการจัดการ วิทยาเขตขอนแก่น